ข้าวโพดนะครับที่เราจะมาใส่หน้าขนมครกนะครับนะ ก็จะเป็นข้าวโพดดิบๆนะครับไม่ต้องต้มไม่ต้องนึ่งนะครับ วิธีการใส่นะครับก็จะให้เราหั่นสไลด์นะครับเป็นสองชั้นครับโดยใช้มีดบางๆมาหั่นนะครับนะมาครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าหั่นยังไงหั่นนะครับดูกันนะ อ่านี่นะครับ นี่นะครับก็จะหั่นแบบนี้นะครับนะนี่นะครับชั้นแรกครับ หั่นแบบนี้ก่อนนะครับนะหั่นนี้ก่อนบางๆครับสไลด์ชั้นแรกครับนะนี่สไลด์ชั้นแรกครับเราก็หั่นไปเรื่อยๆครับ ถ้าหั่นแบบนี้เนี่ยก็คือข้อดีของข้าวโพดครับที่ไม่ต้องไปต้มไปนึ่ง เราก็จะได้ความมันความหอมของน้ำข้าวโพดครับ เมื่อเอ่อเมื่อครกสุกเนี่ยความมันความหอมครับ มันก็อยู่ในขนมครกครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่หั่นสไลด์ชั้นแรกนะครับหั่นแบบนี้ครับนี่ครับชั้นแรกก่อนครับนะ หั่นบางๆนี้ครับใส่ขนมครกแล้วเนี่ยครกเอ่อข้าวโพดเนี่ยมันก็จะสุกง่ายครับนะมันก็จะไม่สุกยาก แต่ถ้าว่าเราใส่เป็นเม็ดๆครับมันสุกยากเราต้องไปต้มไปนึ่งก่อนนะครับนะ อ่านี่ครับแบบนี้ครับไม่ต้องต้มไม่ต้องนึ่งนะครับนะ อ่าเห็นไหมครับนี่ พอหั่นสไลด์ชั้นแรกเสร็จแล้วครับ เราก็จะหั่นชั้นที่สองครับแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับทีนี้มันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆครับ เมื่อเราใส่ขนมครกมันก็จะสุกง่ายครับนะ เพื่อนๆดูแล้วก็เอาวิธีนี้เทคนิคนี้ครับไปทำตามได้ครับนะ ทีนี้ครับขนมครกเราก็จะมีความมันความหอม ในรสชาติของน้ำข้าวโพดนะครับนะเพื่อนๆดูแล้วก็ไปทำตามได้นะครับลุงตู่ก็มาฝากไว้แค่นี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ